สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมแบรดชอว์นะครับ Hey everybody, I'm Adam Bradshaw. ในแต่ละวันที่สถานีรถไฟกรุงเทพแห่งนี้เนี่ยจะมีรถไฟเข้าออกกว่า สองร้อย ขบวน มีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นหมื่นๆคน ยิ่งเป็นช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาว คนก็ยิ่งเยอะนะครับสำหรับรถไฟขบวนที่กำลังเข้าสู่สถานีเนี่ยเราจะเรียกว่า an arrival หรือ an arriving train ส่วนรถไฟขบวนที่กำลังออกจากสถานีก็จะเป็น a departure หรือ a departing train
ในอนาคตการรถไฟแห่งประเทศไทยจะย้ายสถานีหลักไปยังสถานีกลางบางซื่อเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณผู้โดยสารและการขนส่งที่เพิ่มขึ้นครับ
ซึ่งสถานีกลางบางซื่อภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าบางซื่อ Grand Station คำว่า Grand ก็คือใหญ่โตนั่นเองครับ
แต่สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่มาก ทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ ศิลปกรรม โครงสร้าง และความผูกพันกับคนไทยนะครับ
หรือจะพูดให้เก๋าๆเลยนะครับว่า Bangkok Railway Station or หัวลำโพง will remain in Thai people's hearts forever ก็คือหัวลำโพงจะอยู่ในใจคนไทยตลอดไปนะครับ การรถไฟจึงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สถานีแห่งนี้ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นมรดกของชาติให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้รากฐานความเป็นมาของการคมนาคมขนส่งทางรางของไทยนะครับ ซึ่งมีคำที่น่าสนใจก็คือ conservation ที่แปลว่าการอนุรักษ์ แล้วก็มีมรดกของชาติก็คือ national heritage นะครับ สบายใจได้สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงนั้นจะอยู่กับคนไทยอีกนานแสนนานนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ Keep calm and stay safe. สวัสดีครับ